เอาละพวกเราเราจะมาแข่งรถวิบากกันนะครับ ดูอันนี้ very hard นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น medium แบบปกตินะครับ และส่วนฝั่งนี้ระดับ hard นะครับ และฝั่งนี้ก็คือระดับ easy ระดับง่ายนั่นเองอ่ะอย่างพวกเราเนี่ยต้องเล่นอะไรหรอเจ้าต่อตอปิโด อย่างพวกเราเนี่ยต้องเล่น easy อะสิ โอ้เจ้าต่อตอปิโดขึ้นมาเร็วเราจะดุดันไม่เกรงใจใครกันอ่ะได้เลยแกนี่ แกนี่จะขับใช่ไหมไปเลยครู Baldi ตามมานะ โอ้ครู Baldi ก็รถกระบะเหมือนกันนะครับ พวกเราแก๊งรถกระบะซิ่งเอาไปละคนนั้นโอ้เดี๋ยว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 ซิ่งเกินแล้วแกนี่โด โอ้โห อะไรเนี่ยแกนี่ไม่ไหวนะ อันนี้ก็ดุดันเกิน ไหนดูซิมีรถอะไรบ้างที่เราซื้อมีรถสปอร์ตนะครับรถกระบะรถซีดานอ่าโอ้แกนี่เปลี่ยนรถเอาเรามานั่งของใครเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ทันไปเลย พวกเราฉันมากับใครก็ไม่รู้เนี่ยดูไม่มีหน้าซะด้วย แล้วตัวเราทำไมหลุดตรงนั้น <laughs> อ่ะนายขับดีๆนะอ่าฉันขอนั่งแบบสบายใจเฉิบ โอ้มีแบบว่าแบบวิบากนะครับ ตรงนี้เป็นเสานะครับ ขึ้นมาต้องซิกแซกนะครับ แล้วรถจะถูกทำลายหรือเปล่า ต้องมาดูกันว่ารถคันนี้จะไปรอดไหม มันน่าจะมีสูตรนะ วิ่งข้างๆได้หรือเปล่าอ่าโอ้มีคันหลังกำลังตามมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด easy นะครับ เส้นทางที่เป็น easy นั่นเอง นี่นาย เออฉันไปนั่งหน้าได้ไหมอ่าถ้าลงนี่จะเป็นไงเนี่ย โอ้แกนี่มาแล้ว แง่จะตัดจะไปโดนเป็นรถรถอะไรคันนั้นน่ะว่าเออฉันไม่รู้ว่าสิฉันฉันขึ้นมาตรงนี้แล้วอ่ะ โอ้รอดแล้ว เอ๊ะจะตัดแต่ปีโดอย่าเบียดฉัน โอ้ฉันไม่ได้เบียดนะ ฉันไม่ได้เป็นคนเออขับซะหน่อย อันนี้เป็นทางโค้งนะครับโอ้เป็นน้ำนี่ ดูสุดยอด เราจะกำลังเข้าเส้นชัยนะพวกเรา นี่ มาแล้ว ฉันขอแซงไปก่อนนะจะตัดแต่ปีโดอ๋อแกรนดี้อะไรเนี่ย เออฉันก่อนสิ เย่ โอ้ยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ว้าวว้าวว้าวได้ทำอะไรเนี่ยโอ้หมุนโอ้แพ้จนได้ มานี่ดีกว่า ฉันขับเอง รถสปอร์ตเป็นไงอ๋อสุดยอดครู Baldi นั่งไหมอ่ะเราจะไปแบบ easy ใช่ไหมแล้วก็ easy ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาระดับแบบ medium กันดีกว่าตรงนี้อ่ะพวกเราเตรียมตัวครู Baldi เกาะไว้ดีๆนะฟืบ medium จืดไปแล้ว เย่ แล้วเราก็ค่อยๆเบรกครับจึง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 โอเคเออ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 หยุดหยุดหยุดเบรกเบรกเบรกเออโอเค ยังเบรกได้อยู่นะครับเออจืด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 โอเคโค้งมาทางนี้ โอ้มีใครคล่องบ้างในแบบนี้นะครับ Car Obby นั่นเอง รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนใหม่นะทุกคนฟึบฟึบมาทางนี้อ่ะแล้วก็เบรกโอเค ตรงนี้ตรงไปอย่างเดียวใช่ไหมอ้าวครู Baldi ล้อติดอ่ะ โอ้ ล้อติดต้องเริ่มใหม่หรือเปล่าเอ้ยไปได้อยู่ปะยังได้อยู่อ่ะซิกแซกไปนะครับ <laughs> โอ้โอ้ไม่พวกเราไปไม่ได้แล้วดูอ๋อต่อตอปิโดทำอะไรอะครับให้ผมขับไหมรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนที่นั่งกันไม่ได้แล้วนะเราติดแล้วพวกเราต้องกลับไปที่เดิมว้า โอ้
เอจะต่อตอปิโดดูนี่สิ
เอ้าแกนี่ทำไมล้อไป เดี๋ยวทำไมล้อหลุดอ่ะ
ดุดันจนล้อหลุดเลย
โอ้แกนี่พอเถอะโอ้อะไรเนี่ยแกนี่โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะไปด้วยกันได้หมดเลยเหรออ่ะนั่งด้วยนั่งหน้าดีกว่าไประดับ medium มาแกนี่ medium ดีกว่านะเมื่อกี้น่าจะพอได้อยู่แต่ว่าเราไม่ผ่าน
ได้เลยเราจะลงกันแล้วนะ
วืบไปเลยวืบมาแล้วโหสุดยอดแกรนนี่โหดจริงๆโอ้คันเขียวกำลังค่อยๆไปนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปข้างหลังไม้แบบรวดเร็วแล้วก็ตกลงไปแล้ว
เนี่ยทำไมเขาตกลงไปเนี่ย
ฉันจะไปรู้หรอกแกนี่อันนี้ด่านเนี่ยที่ฉันไม่ผ่าน
อ่ะไม่ผ่านเหรอเดี๋ยวฉันทำให้ดูว่ามันผ่านยังไง
อ่ะแกนี่ลองดูอ่ะนี่ไง
แงล้อติด
เนี่ยฉันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> แกนี่ต้องพยายามขึ้นมาให้ได้นะแต่ว่าฉันติดแล้วมันขึ้นมาไม่ได้อะต้องกลับไปแบบว่าเริ่มใหม่หมดเลยอุ้ยแกนี่ทำได้ไงอะ
ดูฉันซะก่อนเป็นไงง่ายๆ
โอ้โห <laughs> อะไรจะโหดปานนั้นแกรนนี่โอ้โหดูอยู่กับแกรนนี่นะครับเคยซิ่งมาก่อนนะครับ
เมื่อสมัยฉันเป็นสาวๆอ่ะเนี่ยฉันแบบขับรถแข่งมาก่อน
แกนี่บอกนะครับไปแล้วโว้ โอ้อะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใสมันเป็นแบบอันใสพื้นระวังพื้นมันเป็นแบบว่าใสนะแกรนนี่
ฉันรู้แล้วนะฉันเห็น
โอ้โหเห็นได้ไงเนี่ยฉันเกือบจะมองไม่เห็นแน่มาแล้วนะครับนี่ระดับมีเดียมนั้นเนี่ยแกรนนี่โหดสุดๆไปเลยอ่าลองดูซิว่าตรงนี้จะผ่านไหมพวกเรามาเอาใจลุ้นให้กับแกรนนี่กันปึ๊บนี่ค่อยๆนะครับโอ้โหดูเหล่าแก๊งนี้นะครับ <laughs> เหล่าแก๊งซิ่งรู้สึกว่าด่านจะโหดกว่าเดิมนะแล้วนี่จะซิกแซกยังไงเนี่ยต้องถอยหลังเข้าซองปึ๊บค่อยๆถอยนะแกรนนี่ข้างหลังยังได้อยู่แต่ถ้าถอยยาวนี่คือแบบลงไปเลยตอนนี้ดูซิว่าแกรนนี่จะทำยังไงค่อยๆบิดนะครับแกรนนี่จึงจึงดูล้อให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหลังได้อยู่ไหมโอ้ยังบิดได้อยู่นะครับเป็นไงโอ้โหกดไลค์ให้แกรนนี่หน่อยพวกเราดู
แง่ขอบคุณมาก
เออระวังระวังระวังแกรนนี่ถอยหลังถอยหลังหน่อยฟืบฟืบฟืบโอเคแล้วก็ถอยอีกนั่นแหละถอยเรื่อยๆจึงจึงแต่อย่าถอยเลยแล้วก็ค่อยๆบิดเอิบเอิบเอิบได้ไหมยังได้อยู่นะครับตอนนี้เหลือล้อหลังนะครับว่าจะได้ไหมอุ้ยอุ้ยจะตกวืบโอ้ยังได้อยู่นะครับว้าวนี่มาแล้วนะครับอันนี้คือน่าจะด่านสุดท้ายมั้งแกรนนี่ลองดูไปเลยโว้เราจะเหินเวหาแล้ว <laughs> ไม่ถึงนะครับโอ้โหอีกนิดเดียวเองแกรนนี่ไม่เป็นไรเรามาระดับไหนดีระดับ hard ไหมนี่แกนนี่เอารถแบบรถสปอร์ตได้ไหมแกรนนี่อ่านี่ไปเลยรถสปอร์ตอ่ะปึ๊บว่าไปด้วยเอ้าเราครูบดีนั่งไง <laughs> ครูบดี ตามหลังมาไหมไปเลยแกนนี่ไปแบบสุดโหดวือครูบดีตามมานะไปแล้วรถสปอร์ตปึ๊บดีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางซิกแซกนะเอ้าอะไรนั่นครูบดีหรือเปล่าแสดงว่าทางมันโหดจริงนะครับทางนี้ตอนแรกมันจะเป็นทางตรงอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นแบบว่าทางโค้งซิกแซกเลยชืดชืดชืดโอ้ตัดอุ้ยอุ้ยได้แล้วกราดี้แล้วก็ข้างหน้าเป็นหลุมนะครับฟืบนี่ครับสะพานแบบฮาลือโหดโอ้โหยังรอดได้อยู่นี่เป็นไง
โอ้โหคันนี้ขับคล่องขึ้นเยอะเลยรถสปอร์ต
ฟืบมาแล้วอันนี้อะไรอะทางคดเคี้ยวนะครับจึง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 ขึ้นบันไดนี่แกรนดี้ก็ยังทำได้อยู่ฟืบฟืบฟืบทางข้างหน้าก็ขึ้นบันไดต่อเดี๋ยวนะแกรนนี่ข้างหน้าแบบว่ามีเสาด้วยเต็มไปหมดเลยเออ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 อยาก
ยางจะแบนไหมเนี่ยจะต่อตอปิโด
เออฉันไม่ได้ตัวหนักขนาดนั้นนะแกรนนี่ไปกันต่อนะครับตอนนี้อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะอึบอึบฟึบนี่ซิกแซกนะครับซิกแซกไปมาอันนี้เหมือนจะโดนไม่เป็นไรหรือเปล่าแต่ว่าเคยเจอแบบว่าแมพ obby นะครับที่เล่นอันนี้นะครับแบบล้อหลุดไปเลยแกรนนี่ระวังนะฟึบซิกแซกอยู่เวิร์บแกรนนี่บอก
สบายมากชิวๆด่านนี้
เอิบเอิบเอิบไปวึบโอเครอดได้ยังผ่านไม่ได้อยู่นะครับอันนี้อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าใสเหมือนเดิมแกรนนี่ bye เรามานั่งโอ้โหเขานั่งกันเป็นครอบครัวเลยเรามานั่งด้วยกันมะเดี๋ยวนะฉันนั่งหน้าก็ได้ very hard ไปนะพวกเราปึ๊บเจออาคูบาริมาพอดีมาเร็วอ่ะสามคนสามหน่อนะครับเตรียมตัวฮาริโหดอันนี้คือเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับโอ้เดี๋ยวแกนี่ถอยขนาดนั้นเลยเหรอไปแล้วนะ very hard ปึ๊บดู ว้าว อันนี้ hard เกินไปปะเนี่ยโอ้ยากจริงนะครับอ่ะแกนี่สงสัยต้องเป็นอีกคันหนึ่งหรือเปล่าแกนี่บอก
คันนี้นี่แหละฉันไปได้
อ่ะลองดูนะครับอีกรอบแกรนนี่จะไปอันไหน very hard หรือ hard very hard มาอ่ะ very hard นะครับแกนี่อยากจะลองอีกรอบ
แง่ดูนะฉันจะไปให้ได้
เออเออเออแกนี่ถอยหลังนะครับตั้งหลักมีแต่คนไปที่อื่นอ่ะไม่มีใครมา very hard เลยแสดงว่ายากจริงอันนี้ไปแล้ว very โอ้ very good เป็นไงล่ะ
แหมเราค้างอยู่ตรงนี้จะต่อตอปิโด
ฉันว่านะก็คงจบไว้เพียงเท่านี้มะ
อะไรอ่ะไม่ดุดันไม่เกรงใจใครเลย
พอเถอะแกรนนี่เราคงดุดันไม่ได้แล้วล่ะเราค้างไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย